ในบรรดาตัวละครเอกจากมหากาพย์รามเกียรติ์ ไม่มีใครทรงพลังและเป็นที่จดจำเท่า Hanuman ทหารเอกแห่งพระราม ผู้ได้รับพรให้เป็นอมตะ แต่อมตะคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ มันคือความคงกระพันที่ไม่มีวันถูกทำลาย หรือเป็นเพียงรหัสลับที่รอวันถูกถอดรหัส ความเป็นอมตะของ Hanuman ไม่ใช่ความคงกระพันที่โจมตีไม่เข้า หากแต่คือพรแห่งการฟื้นคืนชีพอันไร้เทียมทาน พรจากพระพายผู้เป็นบิดาได้กำหนดกฎเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดไว้ว่า แม้ร่างกายจะแหลกสลายเพียงใด ขอเพียงมีลมพัดผ่าน ร่างกายนั้นจะกลับฟื้นขึ้นมาดังเดิม นี่คือกฎที่ดูเหมือนจะไม่มีวันถูกทำลาย ทว่าในมหากาพย์ก็มีหลายครั้งที่พลังนี้ถูกท้าทาย และช่องโหว่ของความเป็นอมตะก็ได้ปรากฏขึ้น Hanuman เคยถูกพันธนาการด้วยศรพรหมาสตร์ของอินทรชิต เขาไม่ตาย แต่ก็หมดสิ้นอิสรภาพชั่วขณะ เขาเคยถูกทำให้หมดสติด้วยมนตร์สะกดของ Mayarap ซึ่งพิสูจน์ว่าไม่จำเป็นต้องใช้กำลัง แต่ใช้กลอุบายก็สามารถหยุดเขาได้ และช่องโหว่ที่ร้ายกาจที่สุดคือคำสาปที่ทำให้เขาลืมพลังของตนเอง พลังมหาศาลจะไร้ความหมาย หากผู้ครอบครองจำมันไม่ได้ และถ้าพลังแห่งเทพต้องมาปะทะกับกฎแห่งฟิสิกส์ในยุคปัจจุบัน ระเบิด nuclear อาจสลายร่างเขาได้ในพริบตา แต่พรแห่งสายลมก็ยังคงนำพาเขากลับมาจากการแตกสลายระดับอะตอม แต่วิทยาศาสตร์มีคำตอบที่น่ากลัวยิ่งกว่า ไม่ใช่การทำลาย แต่เป็นการกักกัน ในห้องสุญญากาศที่ไร้ซึ่งอากาศ ในแคปซูลเยือกแข็งที่ทุกอย่างหยุดนิ่ง หรือในความเวิ้งว้างของอวกาศ ณ สถานที่เหล่านี้ ลมพัดไปไม่ถึง พรจะถูกปิดตาย Hanuman จะไม่ตาย แต่จะถูกจองจำไปชั่วนิรันดร์ บทสรุปจึงชัดเจน การฆ่า Hanuman ให้ดับสูญนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ พรของเขาไม่ใช่แค่เวทมนต์ แต่เป็นกฎของจักรวาล แต่การเอาชนะนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพละกำลัง แต่มาจากความเข้าใจในกฎเกณฑ์ และการหาทางหยุดพลังนั้น ณ ต้นกำเนิดของมัน พลังที่แท้จริงอาจไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นการควบคุม และบางครั้งการกักกันก็คือชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไป แล้วเจอกันครับ